สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะณัชจะมาพูดในเรื่องของการตามส่องโซเชียลมีเดียต่างๆของแฟนเก่าของเรานั่นเองนะคะ ว่าทำไมเราถึงไม่ควรตามส่องค่ะ แล้วยิ่งในระหว่างที่ no contact ด้วยแล้วเนี่ยยิ่งไม่เหมาะเลยที่จะต้องไปตามส่องตามดูความเคลื่อนไหวของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่ควรตามส่องโซเชียลมีเดียต่างๆของแฟนเก่านะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ แล้วใครที่ต้องการจะปรึกษาก็แอดไลน์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ @billiontarot นั่นเอง มีตัว A วงกลมด้วย แล้วก็ตามด้วย billiontarot นะคะ ก็คือจะได้มาคุยกับนัดโดยตรงเลยเนาะ ก็คือนัดอะไม่มีแอดมิน เพราะฉะนั้นนัดตอบเองทุกโพสต์นะคะ มันก็เลยอาจจะแบบนานนิดนึง หรือบางทีบางแชทมันก็คือร่วงลงไป แล้วนัดก็ไม่เห็นนะคะ อย่างก่อนหน้านี้มีลูกค้าโอนเงินมาแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่แชทมันเยอะมากนะคะ แชทเขาก็ร่วงลงไปข้างล่าง เขาก็แบบทักมาใหม่นะ นัดก็เลยเพิ่งเห็นว่า อ๋อ เขาโอนเงินมาเรียบร้อยแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ หลายคนค่ะทักมาแล้วก็ถามว่านี่ใช่หมอณัช ใช่ครูณัชจริงๆหรือเปล่านะคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะนะ ที่คอยตอบในไลน์อยู่นะคะ ก็คือนัดเองเนาะ พอนัดตอบคนเดียวหมดเลย ซึ่งก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ว่างก็จะรีบมาตอบให้นั่นเองนะคะ เพราะบางทีนัดติดคิวอยู่ก็รบกวนรอสักหน่อยนะคะ วันนี้ค่ะ หัวข้อคือทำไมถึงไม่ควรตามส่องโซเชียลมีเดียต่างๆของแฟนเก่านะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เพราะจะทำให้เราจิตตกนั่นเองนะ เพราะบางทีค่ะ การที่เขากับเราเลิกลากันไป มันทำให้เขารู้สึกเห่อกับชีวิตโสดนะคะ แล้วมันทำให้เขาโพสต์แบบว่า อุ๊ย ดูมีความสุขมาก โพสต์เหมือนแบบเรียกได้ว่าปล่อยผีเลยทีเดียวนะคะ มีความสุขมาก ได้ไปนู่น ได้ไปนี่ ได้ไปนั่นนะคะ ทั้งๆที่ช่วงที่คบกับเราเนี่ย เราก็พยายามแบบว่าบังคับหรือว่าจำกัดขอบเขตของเขาว่าไม่อยากให้ไปนู่น ไม่อยากให้ไปนี่ ไม่อยากให้ไปเที่ยวกับเพื่อน ไม่อยากให้ไปกินเหล้า ไม่อยากให้ไปเตะบอล ไม่อยากให้ไปทำนู่นทำนี่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้เมื่อเลิกลากันไปแล้วค่ะ เขาเองเนี่ยได้ทำทุกอย่างที่เขาอยากทำจริงๆนะคะ ได้ไปเที่ยว ได้ไปกินเหล้า ได้ไปเตะบอล ได้ไปตีกอล์ฟ ได้ไปนู่นนี่กับเพื่อนนะคะ มันเลยทำให้เขาแบบโพสต์รัวๆนะคะ อัปเดตชีวิตของเขารัวๆค่ะ แล้วเมื่อเราเข้าไปส่องดู มันก็ทำให้เรารู้สึกจิตตกนั่นเองว่าแบบเฮ้ย ทำไมเขาดูมีความสุขมากเลย ทำไมเขาดูเหมือนแบบโดนปล่อยผีออกมาอย่างนั้น ทำไมแบบเดี๋ยวเขาก็มีความสุข เดี๋ยวเขาก็ไปนู่น เดี๋ยวเขาก็ไปนี่ เดี๋ยวเขาก็ทำนู่นทำนี่ ทำไมเขาดูมีความสุขมากนะคะ เพราะเขากำลังเห่อชีวิตโสดของเขานั่นเองนะ เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ของใครหลายๆคนที่เป็นฝ่ายบอกเลิกนะคะ แล้วบอกเลิกด้วยอาการที่ว่า อึดอัดมานานแล้วเนี่ย เมื่อได้เลิกกันไปปุ๊บค่ะ เขาก็จะแบบทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำจริงๆ ทำในสิ่งที่เขาแบบว่าอึดอัดเก็บกดมานานแล้วไม่มีโอกาสได้ทำ แล้วตอนนี้ค่ะ เมื่อเลิกลากันไปค่ะ มันก็ทำให้เขาเนี่ยได้ไปทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะคะ ข้อแรกมันจะทำให้เราจิตตกว่าแบบ อ้าว ทำไม เขาดูมีความสุขจัง ตอนอยู่กับเราเนี่ยก็ไม่ได้ดูมีความสุขมากมายเท่านี้มาก่อนอะไรแบบนี้นะคะ หรือค่ะเขาอาจจะโพสต์รูปของเขากับคนใหม่ หรือว่าไปที่นู่นที่นี่ด้วยกันกับคนใหม่ มันก็ยิ่งทำให้เราจิตตก แล้วมันก็จะยิ่งทำให้เราเครียด เครียดมากๆนะคะ ยิ่งเห็นยิ่งเรียกได้ว่าพอเราเห็นรูปเขากับแฟนใหม่ หรือรูปเขากับคนคุยใหม่นะคะ ที่เขาเปิดตัวกันเรียบร้อยแล้ว มันก็จะทำให้เรายิ่งแย่ลงไปด้วยซ้ำค่ะ จากในช่วงหนึ่งฮึบขึ้นมาว่าเฮ้ยเราต้องดีขึ้นแล้วนะ พอไปเห็นรูปเขากับแฟนใหม่ปุ๊บ กลายเป็นความรู้สึกของเรามันดิ่งมันดาวลงไปอีกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ควรที่จะเข้าไปส่องเลย ต่อไปค่ะ เหตุผลที่2ที่ไม่ควรเข้าไปส่อง เพราะมันจะบั่นทอนกำลังใจของตัวเองค่ะ ในเมื่อตอนนี้นะคะ คุณกำลังทำ no contact อยู่ แล้วเขาโพสต์รูปต่างๆค่ะ เช่นรูปไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ หรือรูปเขากับคนใหม่นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า โอ๊ย ฉันเหนื่อยมากเลย นี่เรามาถูกทางหรือเปล่า เอ๊ะ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ ทำไมเราไม่รีบกลับเข้าไป ทำไมเราไม่อย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมเราแบบอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมเขาถึงไปทำอะไรกับคนใหม่ ทำไมเขาทีเรายังไม่เปิดตัวเลย อะไรแบบนี้นะคะ นัดมีลูกค้านัดหลายคนนะคะ ก็คือช่วงที่คบกันค่ะ ไม่เปิดตัวใดๆทั้งสิ้น แต่พอมีคนใหม่ปุ๊บค่ะ เปิดตัวอลังการมากนะคะ เรียกว่า Grand Opening ออกมาเลยนะ มันก็ทำให้เรารู้สึกจิตตกว่าแบบ อ้าว ทำไมทีตอนเราเนี่ยยังไม่เปิดตัวเลย แล้วทำไมทีตอนเขากับคนใหม่อยู่ดีๆเปิดตัวเฉยเลยนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกบั่นทอนกำลังใจนะ ว่าแบบ เอ๊ะ ที่ผ่านมาคืออะไร ที่ผ่านมาเราเองก็ทำดีที่สุดในแบบของเราแล้ว แต่ทำไมเขาถึงไม่เปิดตัวเรา อะไรแบบนี้นะคะ มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ ดาวน์ลงไปเลยนะ เพราะฉะนั้นค่ะ ช่วงที่ทำ no contact อยู่ ไม่ต้องเข้าไปดู ไม่ต้องเข้าไปส่องเขาเลยนะ เพราะบางทีค่ะ การที่เขาโพสต์อ่ะ เขาอาจจะโพสต์ใส่เราก็ได้นะคะ บางคู่อาจจะเลิกกันได้ไม่ดีนะ เขาก็พยายามโพสต์ทุกอย่างที่เราไม่ชอบนะคะ เขารู้ว่าเราไม่ชอบให้ไปเที่ยวกลางคืน เขาก็ไปเที่ยวกลางคืน เราก็โพสต์ลง ทำตัวเองมีความสุข ทำโชว์ความหวานแหววกับคนใหม่อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราไม่รู้เจตนาของเขาเลยที่เขาโพสต์ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะโพสต์เพราะว่าโพสต์ใส่เรา เขาอาจจะโพสต์เพราะเขามีความสุขจริงๆ เขาอาจจะโพสต์เพราะเขาอยากเปิดตัวกันจริงๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ควรเข้าไปส่องมันจะบั่นทอนกำลังใจอย่างมากมากๆเลยนะ ถ้าทำ no contact ก็คืออยากให้เงียบหายไปเลยนะคะ ไม่ต้องเข้าไปดูของเขา ไม่ต้องอัปเดตของเราในช่วงหนึ่งนะ ต่อไปค่ะ ข้อ3ถ้าเมื่อเราพยายามเข้าไปส่อง พยายามไปตามดูตามส่องนะคะ ทั้ง Facebook Twitter Instagram นะคะ ไทม์ไลน์ต่างๆนะ เราก็จะพยายามหาเหตุผลค่ะ หาเหตุผลในที่นี้คือหาเหตุผลเพื่อเข้าข้างตัวเองนะ บางทีค่ะ เขาโพสต์เพลงเศร้าๆ เราก็เข้าไปฟังนะ เฮ้ย ความหมายเพลงนี้มันเป็นยังไง พอฟังไปฟังมา เอ๊ะ หรือเขาหมายถึงเรา เอ๊ะ หรือเพลงนี้เขาให้เรา เอ๊ะ หรือเขาอย่างนั้น หรือเขาอย่างนี้ เอ๊ะ เขาแชร์โพสต์เศร้าๆ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะเสียใจที่เขาเลิกกับเรา เขาแชร์โพสต์อันนั้นอันนี้ เอ๊ะ หรือเขาอยากไปที่นี่กับเรา อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ จึงไม่ควรที่จะเข้าไปส่อง เพราะคุณพยายามจะหาเหตุผลที่เข้าข้างตัวเองสุดฤทธิ์นะคะ ว่าเขายังมีใจ ว่าการกระทำของเขาแบบนี้คือเขายังอาลัยอาวรณ์เราอยู่ หรือการที่เขาโพสต์แบบนี้มันต้องหมายถึงเราแน่นอน หรือการที่เขาทำตัวแบบนี้เขาต้องอยากให้เรารู้แน่เลย อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ที่คนที่เพิ่งเลิกลากันเนี่ยจะเข้าไปตามดูตามส่องนะ แต่เมื่อไหร่ที่พยายามส่องไปแล้วเนี่ย เราก็จะพยายามหาเหตุผลต่างๆที่มันจะเข้าข้างตัวเราเอง ว่าแบบเขายังมีใจ เขายังรักเราอยู่ แต่ความจริงแล้วค่ะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ เขาอาจจะมีอารมณ์เศร้า เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีการเลิกลากันค่ะ มันได้รับผลกระทบทั้งคู่อยู่แล้ว มันก็อาจจะมีผลกระทบต่อจิตใจเขาจริงๆนะคะ เขาก็เลยโพสต์เพลงเศร้า แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆก็ได้นะ ลูกค้านั้นหลายคนมากค่ะ แคป Facebook ของเขามาให้ดู แคปแคปชั่นของเขามาให้ดูว่าแบบเขาโพสต์อย่างนี้ เขาอย่างนี้มันหมายความว่าอย่างไรนะคะ มันก็อาจจะหมายความว่าเขาอาจจะเหงาเศร้าซึมเซ็งเบื่อก็เป็นได้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาส่งซิกมาให้เรานะคะ ถ้าเขาต้องการที่จะส่งซิกมาให้เราจริงๆค่ะ เขาจะพยายามโพสต์เยอะๆ โพสต์ถี่ๆนะ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้เข้าไปดู เราก็จะไม่รับรู้อะไรเลยค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นฝ่ายกลับเข้ามาหาเราเองนะ เพราะบางคนค่ะ เมื่อเลิกลากันไปแล้วได้ไปอยู่แยกห่างๆกัน ได้อยู่ที่ใครที่มันแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความคิดถึงมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกอยากที่จะกลับมา วันนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าหมดแล้วนะคะ 3 หัวข้อใหญ่ๆค่ะว่าทำไมเราถึงไม่ควรส่องนะคะ ข้อ 1 มันจะทำให้เราจิตตก ข้อ 2 มันจะบั่นทอนกำลังใจค่ะ แล้วข้อ 3 มันจะทำให้เราพยายามหาเหตุผลต่างๆนานาเพื่อเข้าข้างตัวเองนะคะ สำหรับใครที่กำลังตามดูตามส่องอยู่ นัดแนะนำว่าหยุดดูหยุดส่องก่อนจะดีกว่านะคะ ยิ่งส่องมากเรายิ่งแย่ค่ะ จริงๆมันเรียกได้ว่ามันมีคนถามว่ามันจะเหมือนการหลอกตัวเองหรือเปล่า มันก็อาจจะเป็นการหลอกตัวเอง แต่มันเป็นการทำเพื่อให้ตัวเราเองดีขึ้นนะคะ อย่างนั้นมีแฟนเก่าคนหนึ่งก็คือบล็อก Facebook ไว้เลย เพราะว่าเราไม่อยากเห็น เราไม่อยากรู้ความเคลื่อนไหวของเขานะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง เราก็ไม่อยากรู้ พอรู้ไปเราแย่ค่ะ การที่เราไม่รู้ การที่เราไม่รับรู้เรื่องเขาเลย ปิดหูปิดตาทุกอย่าง มันทำให้ชีวิตเรามีความสุข มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เพราะฉะนั้นควรจะทำเพื่อตัวเองนะคะ ถ้าไหวก็บล็อกไปก่อน แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ กด unfollow ใน Facebook นะคะ กด unfollow ใน Facebook นี้ก็คือเรายังจะเป็นเพื่อนกันอยู่ แต่เราจะไม่เห็นความเคลื่อนไหวของเขานั่นเองนะ หรือถ้าใครแบบไม่อยาก unfollow ไม่อยาก unfriend ไม่อยากนู่นนี่นั่น ลบแอปในเครื่องตัวเองทิ้งไปก่อนค่ะ แล้วพยายามหักห้ามใจตัวเองให้ได้ ไม่ให้เข้าไปส่องเพื่อตัวเราเองนะคะ เพราะก่อนที่คุณจะไปง้อจะไปขอคืนดีกับเขานั้น คุณจะต้องปรับอารมณ์ของตัวคุณเองให้มันเป็นในสภาวะที่ปกติหรือดีขึ้นก่อน มันถึงจะ เรียกได้ว่ามันถึงจะมีการคุยกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปด้วยอารมณ์ดาวๆค่ะ ซึมเหงาเศร้าเซ็งไปนะคะ เขาเองเนี่ย ไม่อยากคุยแน่นอนนะ แล้วเมื่อคุยกันค่ะ ก็จะเกิดการดราม่า การทะเลาะกัน บางคู่แบบถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นปรับอารมณ์ตัวเองก่อน ทำเพื่อตัวเองก่อนนะ หลายๆอย่าง ไม่ต้องรีบนะคะ มันต้องใช้เวลานะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็หมดลงแล้วเนอะทำไมเราไม่ควรส่องโซเชียลมีเดียของแฟนเก่านะคะ ก็มี 3 เหตุผลที่ณัชพบเจอในแต่ละวัน ก็คือเอามาบอกเล่ากันให้ฟังนั่นเองนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย